ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่รวบรวมข้อมูลด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดเพื่อผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่ที่กำลังเขย่าวงการอาวุธยุคใหม่ นั่นคือ อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หนึ่งในขีปนาวุธที่ทันสมัยและอันตรายที่สุดในปัจจุบัน และมีแนวโน้มสูงว่าอาวุธชนิดนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังสำคัญของกองทัพเรือไทยในอนาคตอันไกล อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ คือขีปนาวุธที่พัฒนาโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดนร่วมกับ Diehl Defence จากเยอรมนีจุดเด่นของรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดจากรุ่นก่อน แต่มันคือการออกแบบใหม่ทั้งระบบ เพื่อรองรับสนามรบทางทะเลยุคใหม่อย่างแท้จริง สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือระยะยิงของ อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้สามารถยิงได้ใกล้กว่า สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งเกือบจะเป็น สอง เท่าของรุ่นก่อนหน้า นั่นหมายความว่ากองทัพเรือสามารถควบคุมพื้นที่ทางทะเลขนาดใหญ่ได้จากระยะที่ปลอดภัย สำหรับประเทศไทยที่มีแนวชายฝั่งยาวกว่า สามพัน กิโลเมตร ทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามันขีดความสามารถนี้ถือว่าเป็นทรัพยากรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง อีกจุดเด่นหนึ่งของ เอ็ม เค สี่ ก็คือระบบนำวิถีแบบ Dual Seeker ซึ่งรวมทั้งระบบเรดาร์แบบ Active Radar Homing และเซ็นเซอร์อินฟราเรดขั้นสูงทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้จะมีการรบกวนสัญญาณหรือใช้เครื่องลวงเป้า ตัวขีปนาวุธสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้แบบเรียลไทม์และเลือกเป้าหมายจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ซับซ้อนทางยุทธศาสตร์ ในด้านการต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เอ็ม เค สี่ ยังถูกออกแบบให้สามารถป้องกันการรบกวนสัญญาณจากข้าศึกได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยระบบ อี ซี ซี เอ็ม ที่ล้ำสมัยไม่ใช่แค่มีพลังทำลายแต่ยังเป็นอาวุธที่ฉลาดพร้อมลุยในทุกสนามรบ เอ็ม เค สี่ ยังสามารถติดตั้งและยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรือรบรถยิงบนบกหรือแม้แต่เครื่องบินสิ่งนี้ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถใช้ขีปนาวุธเดียวกันในหลายบทบาท ลดค่าใช้จ่ายแต่เพิ่มประสิทธิภาพได้สูงสุด ในเรื่องขององค์การออกแบบ เอ็ม เค สี่ มีรูปลักษณ์ทันสมัยตัวเครื่องเรียบเนียนเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ และที่สำคัญคือสามารถบินต่ำเฉียดผิวน้ำได้ในระดับเพียงไม่กี่เมตร เพื่อลดการถูกตรวจพบจากศัตรูและยังสามารถเปลี่ยนทิศทางหลบหลีกระบบป้องกันของข้าศึกในช่วงท้ายของการบิน เรียกได้ว่าไม่ได้แค่พุ่งเข้าเป้า แต่ยังสามารถเอาชนะระบบป้องกันของศัตรูได้อีกด้วย สำหรับประเทศไทยความสัมพันธ์ระหว่างซาบและกองทัพเรือไทยมีมายาวนานทั้งในด้านเรดาร์ระบบควบคุมการยิงและอากาศยานซาบ สามร้อยสี่สิบ ดังนั้นหากประเทศไทยตัดสินใจจัดหาขีปนาวุธ อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มศักยภาพของกองทัพไทยในยุคดิจิทัล ลองนึกภาพเรือหลวงไทยลาดตระเวนอยู่ในทะเลอ่าวไทย พร้อมขีปนาวุธ เอ็ม เค สี่ ที่สามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ก่อนที่ข้าศึกจะรู้ตัวด้วยซ้ำขีดความสามารถนี้จะเปลี่ยนวิธีการป้องกันประเทศของไทยอย่างสิ้นเชิง และยังสามารถยิงเป้าหมายบนฝั่งด้วยความแม่นยำสูง เหมาะสำหรับภารกิจป้องกันชายฝั่งและสนับสนุนการรยกพลขึ้นบก เอ็ม เค สี่ ยังออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายมีโครงสร้างแบบโมดูลาร์ที่ช่วยให้สามารถซ่อมบำรุงหรือปรับแต่งได้ตามความต้องการของแต่ละประเทศ และเหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบประเทศไทยอีกด้วย ในอนาคตอันใกล้นี้ขีปนาวุธ เอ็ม เค สี่ จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ซับซ้อนและการแสดงแสนยานุภาพจากมหาอำนาจทางทะเล การมีอาวุธที่มีระยะไกลแม่นยำและต่อต้านการรบกวนได้คือสิ่งที่ทำให้ประเทศเล็กสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง และหากไทยสามารถร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือผลิตบางชิ้นส่วนในประเทศก็จะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น เพิ่มงานเพิ่มองค์ความรู้และลดการพึ่งพาต่างชาติในระยะยาว เรื่องของงบประมาณก็สำคัญ เอ็ม เค สี่ แม้จะมีราคาสูงแต่ด้วยการใช้งานได้หลายรูปแบบ อายุการใช้งานยาวนานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับกองทัพที่ต้องการความยืดหยุ่นและความพร้อมรบสูง สรุปแล้ว อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือระบบอาวุธครบวงจรที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางทะเลอย่างแท้จริง ด้วยพิสัยไกลเทคโนโลยีนำวิถีทันสมัยระบบต่อต้านการรบกวนและความสามารถในการยิงจากหลายแพลตฟอร์ม ขีปนาวุธนี้คือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบัน และสำหรับประเทศไทย นี่อาจเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญในการปกป้องอธิปไตยทางทะเลของเรา ด้วยพลังและศักยภาพระดับโลก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการพัฒนาอาวุธของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai War Machines กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สี่ และคุณคิดว่าไทยควรจัดหาระบบนี้หรือไม่ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการวิเคราะห์เจาะลึกยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยทั่วโลก สวัสดีครับ